สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากินขนมเส้นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ขนมเส้นอีกคือเก่าจ้ะของแซ่บของมัก กินยามใดก็บ่เบื่อ <laughs> มีลูกชิ้นพร้อมสองสามตอน เสียงอั่นปู เสียงปูย่างควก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 ไก่ไปเอาปูมาพี่น้อง สั่งปู ปูขนมปัง ไปส่งลูกชายพร้อม มื้ออื่นลูกชายเฮ็ดงาน เบิ่งพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บ อั่วรั่วอยู่ <laughs> พู้นน่ะ ไก่บ่ทันได้กินเดะจ้ะ ไก่เฮ็ดแล้วบัดนี้ก็ ไอ้ ฟ้าวไปส่งลูกชายแล้วก็เขานัดไปเอาปูพี่น้อง ต้องได้ฟ้าวไป เพราะว่าปูขึ้นจากเรือใหม่ใหม่ เขาให้ไปเอาบ่เกินบ่ายสอง เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแล้วก็ให้ลูกกินแล้วก็เจ้าของทันได้กินดอก ซดน้ำก่อน น้ำยาลูกเคิ่งจ้ะ น้ำยาลูกเคิ่ง ถั่วงอก อ่า กะหล่ำกรอบกรอบใส่ลงไป เพี้ยผักเป็นถุงอยู่ <laughs> ไก่ล้าง ไก่กินเมี่ยงนั่นล่ะ บัดนี้ เอ่อ ไก่ก็เอาใส่ถุงไว้พี่น้อง ก็ไว้ถ้ามากินกับขนมเส้น ไก่บ่มาใส่นี่เพราะว่าน้ำยาร้อนร้อนอยู่ กลับมาก็มาอุ่น <laughs> เฮ็ดให้ลูกกินก่อน โอ้ ตื่นมาจักแม่นหยัง มามาจ้าแซ่บแซ่บ อื้อหือ เทิงหิวเทิงแซ่บบัดนี้ <laughs> น้ำยากระเทิน น้ำยาปลาเออเรส น้ำยาปลาทะเลพี่น้อง น้ำยาปลาทะเล แซ่บ ปลานี่คล้ายๆปลาแซลมอนนี่ล่ะ แต่ว่าเขา เอ้า เขาหั้นบ่นิยมกินแบบเอามาเฮ็ดซูชิ เนื้อเขาสิแบบ อ่า บ่ บ่ รสชาติบ่คือกันเดะ แซ่บ เทิงอั่นเฮ็ดหม้อบักใหญ่ ปลาตัวบักใหญ่ เฮ็ดแล้วให้ลูกกินแล้วก็เทิงห่อให้ลูก ปูไอ้ขนมปัง เขาเอาขึ้นจากเรือใหม่ๆพี่น้องสดๆเลย ยี่สิบตัว
<laughs> โอ้ย กินไปกินมา อั่น บ่มีเสียงพี่น้อง อั่น อัดคลิปจั่งใด ไอ้ พอตั้งแต่ อั่น กินแล้วแล้ว มาเบิ่งคลิป พี่น้องเอ้ย มีเสียงอยู่แค่สามนาทีกว่าจ้ะ ฟังไปฟังมาเอ้าเสียงคือหาย โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ปกติเวลาไก่กินไก่สิใช้เสียงสดเนาะพี่น้อง บัดนี้จั่งใดล่ะว่าเสียงหาย คือสิแม่นจักว่าผิดพลาดทางเทคนิคอิหยังเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> คือสิแม่น <laughs> คือสิแม่น อั่น ลืมชาร์จไมค์ คือแม่นไก่ไปถูกตัวใดบุเนี่ยอยู่บ่ยาก็เสียงหายไปเลยจ้ะทุกคน <laughs> เสียง โอ้ย ถ้าสิอัดคลิปจนแล้วแล้ว อ่า ไก่ก็ถ้าสิลบหรือก็เสียดายคลิปแหมพี่น้อง ไก่ก็เลยต้องได้มาพากย์เสียงใส่เนาะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปไปเอาปูมาพี่น้องเอ้ย ไปเอาปูมาหิวข้าวหลายฟ้าว คือสิแม่นลืมเปิดไมค์ คือแม่นลืมชาร์จไมค์นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าลืมเปิดไมค์แรกๆก็คือได้ยินเสียงอยู่ บัดมีเสียงแค่สามนาทีกว่าๆ บัดมาฟังเบิ่งอ้าว ไปผิดพลาดทางเทคนิคหม้องใดน้อซั้นดอก ก็แฮ่งเป็นนั่นกะเปิบกะปาเป็นฟ้าวๆเนาะ หิวข้าว ไปอั่นเขานัดไปเอาปู อั่นต้องรีบไปเอาก่อนอั่นบ่ายสองพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยวัยรุ่นเขาเขาอั่นเขานัดหลายหม้อง บัดนี้อั่นเขาเอาขึ้นจากเรือใหม่ใหม่แหม ปูขนมปังสดสดจ้ะ บัดนี้หิวข้าวแรงหลายมา มาฮอดบ้านฟ้าวมาอุ่นนั่นน้ำยาขนมจีนกิน อาจสิถ่ายคลิปอย่างดีล่ะว่าอั่นมาฟังเบิ่งอั่นถ่ายแล้วแล้วมาฟังเบิ่ง โอ้ย เสียง เสียงบ่มีเสียดาย เสียดายคลิปก็เสียดาย มันแฮ่ง <laughs> ช่วงนี้ก็แฮ่ง อั่น หาคลิปยากพี่น้อง เพราะว่าหยังก็ เวลาก็บ่ค่อยมีปานใดจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าแม่น อั่น ไก่ก็ไปนั่นไปนี่เนาะพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพราะว่าช่วงหน้านี้ก็ ก็เป็นหน้าไอ้ท่องเที่ยวก็เป็นหน้าร้อนเนาะจ้ะ ก็ปลูกผักปลูกหยังก็มี เอ่อ อิหยังเฮ็ดหลายอย่าง เสียดาย ปูขนมปังอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่หลายเดะพี่น้อง ไปตกเอาก็ได้เดะจ้ะ ถ้า ถ้าสมมุติว่าผู้ใดมีเรือหรือหยังเนี่ยก็ไปตกเอา หลายหลาย อย่างปูหินปูหยังน่ะจ้ะ ก็ ก็ไปตกอยู่หม้องทะเลน่ะ อยู่หม้องทะเลโขดหินน่ะ ไก่กับหมู่ไปตก ไปตกดู๋อยู่ อั่น ตกมาดอง พี่น้องตกมาดองใส่ อั่น อ่า มาไว้ท่ายำแหม ยำใส่บักม่วง หรือว่าเอามาไว้ท่าตำใส่ส้มตำ แต่ว่ามันแฮ่งบ่มีเวลาไปตกเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไก่ต้องไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียน ก็ถ้าไปตกก็ต้องได้ใช้เวลาหมดมื้อพี่น้อง ไก่ก็ ก็ซื้อเอาสั่งเอาอยากกินก็สั่งเอาง่ายกว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีเวลาในตรงนั้น เอ่อ แม่บ้านเนาะ <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาแซ่บแซ่บนำกันจ้ะ ถ้าไก่สิลบทิ้งก็เสียดายคลิปแหมพี่น้อง เสียดายคลิปก็อุสมอุสาเบิ่งให้ก็อันแหน่เด้อจ้ะ ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง พ้องมาเบิ่งก็พ้องศูนย์ ทั้งศูนย์ทั้งอยากหัวเจ้าของ เป็นผิดพลาดทางเทคนิคหม้องใด ถ้าว่าไมค์บ่ชาร์จ ไก่ก็ ก็คือจั่งเพิ่งถอดออกมาจากแนวชาร์จเดะจ้ะ แต่ว่าก็บางเที่ยเนาะ ลูก บางเที่ยไก่ชาร์จอิหยังไว้จั่งซี้ ลูกก็มา อั่น มาถอดออก เขาก็ชาร์จ iPad ของเขาจั่งซี้นะ บางเที่ยน่ะพี่น้อง แล้วเขาก็มาถอดออก <laughs> มาถอดออกแล้วบัดนี้ก็บ่เสียบไว้ให้ไก่คือเก่าจั่งซี้แหม เออ ลูกน่ะห่าลางเที่ยน่ะ โอ้ ก็อุสมอุสาเบิ่งให้ไก่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จักเป็นนำหยังไก่ก็บ่รู้คือกัน กินอยู่ดีดีแล้วว่าเสียงหาย มื้อนั้นคลิปนี้ยาวเด้พี่น้องเพราะว่าหยังไก่ก็มาเว้าเรื่องไก่ไปตกปูไก่ไปอั่น ไปอั่นเก็บหอยแมงภู่หอยแครง หอยนางรมพู้นเด้พี่น้อง เว้า <laughs> กินไปเว้าไปเนาะเพราะว่าช่องไก่ก็เฮ็ดเกี่ยวกับทั่วไปเนาะจ้ะก็ก็กินแหน่เที่ยวแหน่อิหยังจั่งซี้พี่น้องกินแหน่เที่ยวแหน่ อ่าไปนั่นไปนี่แหน่แต่ว่าช่วงช่วงนี้จะเริ่มเข้าหน้าท่องเที่ยวแล้วจ้ะเพราะว่าวั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหิมะหลายเนาะ ก็เฮ็ดทั่วไปเฮ็ดเกี่ยวกับ อ่าชีวิตประจำวันล่ะจ้ะว่าเฮ็ดกับข้าวแหน่กินแหน่ เที่ยวแหน่ไปนั่นไปนี่แหน่จักหน่อยไก่ก็สิ สิพาไปเก็บหอยแมงภู่พี่น้อง ไปเก็บหอยแมงภู่มานึ่ง ให้อั่นมีเวลาก่อนเพราะว่าหม้องเก็บหอยแมงภู่ก็ก็ไกลเติบอยู่เดะจ้ะก็ก็ขับรถไปก็ประมาณสองชั่วโมง ขับรถไปแต่ว่าหม้องใกล้ๆนี่ก็มีแต่ว่ามันบ่หน่วยใหญ่ มันมันแบบว่ามันมันอยู่ในเมืองทางพี้คนกินหลายค่ะมันบ่หน่วยใหญ่แต่ในเมืองทางพู้นน่ะท่าเรือใหญ่พู้นน่ะ มันหน่วยใหญ่พี่น้องหอยแมงภู่น่ะอยู่นี่บ่อึดอาหารทะเลกินเด้จ้ะไอ้บ่ได้ซื้อเดะ อันหอยแครงก็มีหอยนางรมก็มี อันปูอยากกินก็สั่งเอาจั่งซี้นะ <laughs> แล้วก็อั่น หอยแมงภู่จั่งซี้ถ้าอยากกินก็ไป ย่างไปท่าเรือก็ไปดึงเชือกเรือขึ้นมาโลดพี่น้องแต่ว่าหนักหนักเด้เพราะว่ามันหลายมันเป็นก้อนบักใหญ่เด้พี่น้องหอยหอยแมงภู่น่ะมันสิอยู่ใต้ หม้องไอ้ที่เขาจอดเรือน่ะใต้ท่าเรือ เกาะอยู่นำเชือกมัดเรือนั่นแหมพี่น้องเต็มอยู่ หลายคัก มีแต่หน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวไก่สิพาไปเก็บเดี๋ยวรอให้ลูกปิดเทอมก่อนพี่น้องถ้าลูกบ่ปิดเทอมก็ถ้าไปก็ ก็คิดนำลูกย้านกลับมาบ่ทันรับลูกไปโรงเรียน อันหอยแมงภู่น่ะไก่กับยายหอมไปไปเก็บเอา ไปเก็บเอาอั่นหลายแต่ละเป็นกระสอบพู้นน่ะแต่ว่า <laughs> ตั้งแต่กี้ไปเห็นใหม่ๆมันสะออนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่น เอ่อไก่ไป ไปเก็บจั่งซี้ไก่ก็เก็บมาแค่พอกิน แค่พอกินส่ำโลสองโลจั่งซี้ส่ำกินคนเดียว บ่คือแต่กี้แต่กี้ไปเห็นใหม่ใหม่โอ๊ยบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย ไปเอาปูมาอั่น กินไอ้ขนมจีนแล้วก็ สิได้ต้มปูพี่น้อง ปูอยู่นี่ก็บ่อึดหลายหลาย อยากกินก็โทรกิ่งโลดก็สั่งเอาก็ไปรับเอา หรือว่าสิไปซื้ออยู่ร้านปลาก็ได้ แต่ว่าไปซื้ออยู่ร้านที่เขาขายปูขายปลาร้านอาหารทะเลน่ะแพงเดะ แพงเดะจ้ะบ่คือเราสั่งเอาแบบนี้ พ่อไก่มาอยู่นอร์เวย์เก้าเดือนเลาไก่สั่งมาเทื่อละเป็นร้อยร้อยตัวแหมเป็นเทื่อละกะละมังเลากินปูจนว่าเลากลับเมืองไทยอ่าเลากินปูกินปลาแซลมอนพอเอ่อจนเลากลับเมืองไทยเลาบ่กินปูอยู่สี่ห้าปีพ่อไก่น่ะ <laughs> เลาเลาเบื่อไปเลย เลามาเห็นหลายหลาย โอ้ยคลิปนี้ก็จักไก่สิเว้าอิหยังไก่ก็เว้าไปมันแล้วแปะแปดเพราะว่าหยังพี่น้องเอ้ยเสียดาย เสียดายคลิป ถ้าสิตัดทิ้งก็เสียดายคลิปไก่ก็เลยมานั่งพากย์ก็เว้าไป แต่ในคลิปไก่ก็เว้าเกี่ยวกับนี่ล่ะเพราะว่ามื้อนี้ไก่ไปเอาปูไก่ก็เว้าเกี่ยวกับที่ไก่เว้าอยู่นี่ล่ะแต่ว่าบัดมาพากย์ใหม่มันก็สิบ่บ่คือเราเว้าสดๆเนาะพี่น้อง อืมแต่ว่าช่องไก่ก็ฝากช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พาแซ่บแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าไก่ก็เฮ็ดเกี่ยวกับทั่วไปล่ะพี่น้องก็ถ้าสิบางเที่ยก็ถ้าแม่นสิเฮ็ดคลิปกินเลย อาหารการกินก็หายากพี่น้องก็บ่คือเมืองไทยเราเนาะอยากกินหยังไปตลาดก็ได้กินโลดอาหารการกินผักมีสี่ใบก็บ่คือบ้านเราแต่ว่าอยู่นี่มันก็หากินยากแฮ่งช่วงหน้าหนาวนี่หน้าหิมะนี่แฮ่งหากินยากอาหารการกินก็ก็แพงแต่ว่าถ้าช่วงหน้านี้ก็ก็ไคแหน่ก็พอได้ไปหาเก็บปูเก็บปลาเก็บหอยปลูกผักปลูกหมี่จั่งซี้พี่น้องมันก็ไคแหน่มันก็บ่อึดแนวกินแต่ว่าถ้าช่วงไอ้หน้าหนาวนี่ไก่ก็นั่งก็มีแต่คลิปกินล่ะจ้ะเพราะว่าจักสิเฮ็ดหยังออกไปข้างนอกก็หนาวถ้าช่วงหน้าหนาวก็สิมีแต่คลิปกินหลายช่วงนี้ก็สิพาเบิ่งผักเบิ่งสวนแหน่ไปนั่นไปนี่แหน่พาชมบรรยากาศอ่าแถวบ้านไก่อยู่แหน่บรรยากาศข้างทางเนาะจ้ะอ่าจากอ่าที่ว่าเคยเห็นหิมะก็สิเห็นเป็นเออเขียวๆ <laughs> เห็นเป็นต้นไม้ต้นไม้ก็มันถ้าหิมะละลายนี่อากาศต้นมงต้นไม้อยู่นี่ก็สิปรับเปลี่ยนตัวอัตโนมัติเขียวงามประเทศนี่ก็สวยงามเด้อพี่น้องแต่วิวดีเพราะว่าเอ่อเป็นประเทศที่เป็นภูเขาหลายเนาะเป็นภูเขาเป็นทะเลเป็นเอ่อ เป็นเกาะ เพราะว่าหยังนี่มันก็สิเป็นพวกแหล่งอาหารทะเล พวกปลาแซลมอน ปลา อยู่นี่เขาเอิ้นปลาหยังปลาทดแหม โต โตใหญ่ใหญ่น่ะปลาทะเลที่เขาประเทศนอร์เวย์เขาสิส่งออกพวก พวกนี่ล่ะจ้ะ ปลาแซลมอน ปลาทด ปลา อ่า เออเลดพวกเนี่ย มันจะเป็นแหล่งปลา แหล่งอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาก็บ่อึดบ่อยาก ไก่ก็อยากพาชมแหน่เนาะจ้ะ เพราะว่าช่วง ถ้าช่วงหน้าหนาวไก่ก็สิมีแต่พากิน กินก็หากินได้ตาม เออ ยถากรรมล่ะพี่น้อง บ่ว่าบางเที่ยเบิ่งอั่นคลิปเพื่อนเพื่อนเนาะ เห็นเพิ่นกินอันนั้นอันนี้ก็อยากนำเพิ่นเดะ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีขาย ถ้าอยากกินหยังเนี่ยต้องสั่งเอา สั่งในเพจ สั่งในเพจเอา จั่งซี้น่ะก็หาสั่งในเพจ บางเที่ยก็บ่มีอาหารการกินก็หายากพี่น้อง ตั้งแต่ไก่มาอยู่ใหม่ใหม่นี่แฮ่งบ่ค่อยมีเดะ แฮ่งบ่ค่อยมี เดี๋ยวนี้คนไทยมาอยู่หลาย ก็ร้านค้าพวกร้านเอเชียเขาก็พัฒนาแล้วจั่งซี้ แต่กี้มีอยู่ร้านเดียวเดะพี่น้องร้านเอเชียน้อยน้อยแต่ที่ไก่มาอยู่ใหม่ใหม่ โคกสากอิหยังจั่งซี้ไก่ก็ขนมาแต่เมืองไทย หม้อหุงข้าวก็ยังเอามาแต่เมืองไทยเลย แต่กี้บ่มีขาย บ่มีขายหม้อหมูจงหมูจุ่มอิหยังบ่มีขายอาหารการกินก็ ก็บ่ค่อยมีอิหยังซี้ เพราะว่าเป็นคนจีน คนจีนเป็นเจ้าของร้านพี่น้อง คน คนจีนเป็นเจ้าของร้าน พอคนไทยมาอยู่หลายเขาก็เริ่มบอกให้เจ้าของร้านน่ะ สั่งเอาอันนั้นอันนี้มาขายจั่งซี้น่ะ มันก็เลยเริ่ม เริ่มมีมาอิหยังซี้ แต่ว่าก็ ก็เข้มงวดเดะ สั่งอิหยังมาขายใน ใน ในประเทศนอร์เวย์นี่สิเข้มงวด เข้มงวดเรื่องอาหารการกินมากมาก เขาสิ สิ สิบ่คือประเทศอื่น แล้วก็แพง บ่คือเดนมาร์ก สวีเดน เดนมาร์กนี่บ้าน อ่า ประเทศเดนมาร์กที่น้าไก่อยู่น่ะ โอ้ อาหารการกินถูก ผักนี่ก็ถูก เนื้อ พวกเนื้อพวกหยังนี่ก็ถูก แต่ว่าประเทศนอร์เวย์นี่แพงพี่น้อง ไก่ก็จักสิพากย์อิหยังเนาะก็กิน <laughs> เดี๋ยวโตนเจ้าของเลย โอ้ยเนาะ จักว่าไปเฮ็ดแนวใด ใส่ไมค์อย่างดี <laughs> อับอาย อับอายขายขี้หน้าเลย เสียบไมค์อย่างดี แต่ว่าเสียงบ่มี <laughs> จักว่าเฮ็ดแนวใด คลิปนี้ไก่ก็พากย์ได้ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องไก่ก็ฝากช่องน้อยๆของช่องแม่ไก่พาแซ่บแหน่เด้อจ้ะไก่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องไก่ก็อันคลิปมันยาวจักไก่สิเว้าอิหยังแต่ว่าอยู่ในในคลิปไก่ก็เว้าเกี่ยวกับนี่ล่ะที่ไก่เว้าอยู่นี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าก็มันก็สิบ่แม่นเสียงสด ปากก็สิไปเพราะปากเสียงก็สิไปเพราะเสียงเนาะจ้ะเพราะว่าไก่มามาพากย์เอาก็ ถ้าสิลบก็เสียดาย ไก่ก็ ก็อุตส่าห์ฟังให้ไก่แหน่เด้อ ไก่ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไก่แหน่ก็ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะ ก็พอได้มีงานส่งพี่อยู่พี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยคลิปก็ ก็หายาก เพราะว่าไก่ก็บ่ได้มามามานั่งถ่ายกินทุกมื้อเนาะพี่น้องก็บ่ได้ถ่ายคลิปกินทุกมื้อบางเที่ย ยากยากจั่งซี้ไก่ก็บ่ได้ถ่ายเลยเดะ ไก่ก็ถ้าอันใดถ่ายไว้ว่าสิเอาลงคลิปจั่งซี้ก็มา ก็มาผิดพลาดทางเทคนิคซะจั่งซี้นะไก่ก็ <laughs> คลิปนี้ เอาคือนานอิ่มแท้ <laughs> กินแต่โดนแล้วคือนานอิ่มแท้ถ้าเรื่องกินขนมเส้นน่ะไก่กินได้หลายเด้พี่น้องไก่กินได้หลายกินกินรอบนี้แล้วนี่บ่แม่นอิ่มเด้อจ้ะเดี๋ยวก็มันก็ย่อยง่ายเนาะ ย่อยง่ายแล้วเดี๋ยวก็กินอีกเด้ไก่กินได้เทื่อละ ขนมจีนเป็นกิโลพู้นเด้พี่น้อง แนวมักแหม กินจั่งใดก็บ่เบื่อกินยามใดก็แซ่บยามนั้น ของมัก กินได้ทุกมื้อเด้อจ้ะกินได้ทุกมื้อขาดบ่ได้เลยก็คือขนมจีนถ้าไปร้านเอเชียนี่ต้อง เอามาไว้โลดหลายๆจั่งซี้น่ะบ่คือบ่ให้ขาด บ่ให้ขาด อยู่ในบ้านเลยจั่งซี้จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า ยังกินบ่ทันได้แล้วอยู่ เอาเอาให้แล้ว <laughs> ถ้าสิตัดเลย <laughs> ถ้าสิตัดออกเลยก็เสียดายยังหน่อยๆหนึ่ง กินให้อิ่ม เว้าหลายห่าลางคลิปน่ะถ้าไก่ไก่ถ้าไก่ได้เว้านี่ไก่เพลินตั่วพี่น้องถ้าไก่ได้เว้าไก่ก็เพลินไก่ก็อยากเว้าเนาะวิถีชีวิต อ่าอยู่นี่วิถีชีวิตอยู่ที่เราใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องแต่ละประเทศก็บ่คือกันแต่ละการใช้ชีวิตแต่ละบุคคลก็บ่คือกันก็คือว่าล่ะชีวิต อ่าไผชีวิตมัน มันก็ ต่างคนต่าง คนละรูปแบบเนาะการใช้ชีวิต ของแต่ละคนของแต่ละประเทศ ก็คือบ้านเรานั่นล่ะแต่ว่าก็อาหารการกินก็หายากอาหารการกินอยู่ต่างประเทศหายากพี่น้อง บ่คือบ้านเรา บ้านน่ะเห็นบ่อีปูไก่ไปเอามาใหม่ๆโชว์อีปู <laughs> น้องกะปู <laughs> กินแล้วก็สิได้ ต้มปูแต่ว่ารู้สึกแต่ว่าลูกไก่เอาคลิปต้มปูลงก่อนมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ส่วนมากไก่สิกินก้ามมันกับไข่มันพี่น้องไก่แกะปูบ่เป็นบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายแล้ว